พอลูบลังไม่พอพังกับปักปักก็ไป ถึงแม่ใดนะยายดอกนุช ลังตีตุ๊ดก็กวง พอพอได้แล้วตองเออได้ตรมปรารถนา ตองเอามือมาลูบหัว ก็แล้วออกเข้าป่าโต้หยุด จัดเปรต อันมึงว่ากูได้กับบัวละเจ๊ มึงว่ากูได้กับบัวใช่ไหม ก็เราพูดเรื่องระวังปากบ้างเลย คนกำลังว่ากลอนสะเลสะลวยมึงอย่ามาแต่ตาเสียให้ตัวกูไม่จบจริง เรามาโยกับกว่าใจนี่ต้องพึงประกาศใจ แน่นอนที่สุด ไอ้แก้วยอดทอง วันนี้ตั้งสามคน ที่อยู่ในสถานที่ตรงนี้ กูเองมีเรื่องราวไม่สบายใจเลยวะ ในมันสบายกว่าใจมันสบายใจเลยเวอร์โบยิ่งกับเราได้เหล้ากับเราได้กินข้าวกันเราอยากกินเออหลักตีนุกๆเราเด็กกับเราได้ต่อยเออ เรามาเตะกันได้กับพวกเรานักเลงคนนักเลงเดินหน้ามาเดินหน้าไม่เตะหรอกเลย เราตื้อว่าเราเป็นคนที่มีอิทธิพลอะไร คนมีอันตะพนไม่ปรากฏได้ครับพอแล้วกัน ยังอิทธิพลกับมันตะพนอยู่แล้ว คนกันโบโบเปิด ตีกว่าป้า มึงรู้หรือเปล่ายอดทองว่าตอนนี้เงินทองมันเริ่มร่อยหรอกันแล้ว เฮ้ยเงินทองนี่มันเริ่มหมดไม่เงินทองมันหมดตั้งแต่วันมา แต่นายกเงินตึนนั่นนะ ลูกเปรตได้ได้ทองกัน กระเดินทองไม่ปักปึกไรกูเบ็ดเลยเจอลูก คือฉันหมายถึงเงินทองที่พามาใช้จ่ายกันไงไอ้ทอง โอ้นี่วันนี้เบียร์ไม่ขายอย่างแล้ว ไม่มีแล้วเว้ย ก็กาบ้านเช้าเดือนนี้ตั้มเปรี้ย กาบ้านเช้าเดือนนี้กับลิ้น มึงว่ามึงว่ามึงโบสูโบนักเลงไงกูเลย แต่มึงอย่าลืมว่ากูคือราชโอรสเด็จพ่อ ใครจะมีมากล้าราวีหรือใครจะมาต่อแยกับกูมันไม่มี กูยิ่งใหญ่ในสังคมนี้ ใช่พวกเราไม่ประกาศเตมากันตั้งเป็นนี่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  ควาใจมึงโรมาแก แกใจเร็วตากันแกใจเร็วแต่ว่าแกป้ามาไม่รู้กี่ล้าน จริง ตามได้ยังตามได้แล้ว นกลุงจบตั้งเต้นเราอยู่จริงนี่ได้กินปลื้อแก นกลุงจบจากเต้นก็ต้องจับตั้งเต้นเลยใช่ไหม คนเราดีรถนี้ใจสุราใช้เป็นสิ่งเหลืองฟังเลยเลย อยู่กว่าใจกว่าใจแกชอบผู้หญิงใช่ไหมใช่ไหม มึงกำบากอะไร เอออย่าจีบเดินหน้าอย่าแม่เครียดกูกว่าป้าคนเราตาล่อล่อจีบยิ่งมาปลื้มมานะแต่คนหญิงไม่ล่อคนโรโรไปจีบยิ่งนี่กูเครียด กูไม่เกี่ยวกับป้าเกิดจากนี้กูไม่ต้องการจะล่อเลยใช่โบล่อล่อกูไม่ชอบ ใช่คนล่อเสมือนเปรียบเสมือนกี้อะไรก็คนล่อตาเปรียบมันดีมันกี้คนล่อเปรียบมันกี้เปลือเว้นมาไหนนั่งเวลาปลายเอกลบมาพบแม่โอ้ยไม่เห็นจะนานหล่อขึ้นเป็นกองเลย ไม่รู้กองไปอย่างกี้นะตอกบ้ากัน แค่กูกันเปรตกูโลเป็นกงไม่มา ล่อขี้แตงแมวเลยกูจริงไอ้กว่าป้าไป วนกันเดิมเดิมเป็น เราตังยังไม่ถึงแสนและตำปลือละโตไม่ต้องกลัวของกูยังซ่องกูด อยู่ไหนละเด่นธนาคารเออกูดหนึ่งอยู่วัดกูดหนึ่งอยู่บนดิง เนี่ยไอ้ทำบุญนะต่อเดือนทิพย์ดี กูจัดกูดผานเลยกับกูอยากมา ไม่ได้เรื่องกูดดุก บ้านี่คนมาไอ้พี่โตนี้ อันมันคนทิ้งแล้ว เล็กทำไมอยู่บ้านเรากูไอ้โตเป็นซื้อตีหนังเออไม้แก้พอได้หนังมั่งคุณมาบ้านยืนไม่ตีหนังเลย ไปร้านเฟอร์นิเจอร์ไว้ตังไปสามพัน แล้วมาถึงบ้านใจที่ยี่สิบใจยี่สิบเออตังเลือกหลักๆอย่ามาได้มาไม่ตีหนังได้ตีหนังพี่ได้ได้ป้าหน้าไม่มา ไปเจอตีหนังมึงไปเอาปลือป้าหน้าไม่กูอยากมันโตกว่าตาแก้วโจกุยจุดหนึ่งที่ แม่งโจกว่าตัวไม่ใช่โจกุย เออแต่ตำปื้อกูมัวเม็ดเลยนี่แหละ คนกันบ้าบ้าอะไรกันเจอกูเลย บ้าเป็น จริงเรียนแมวล้วนคนทิ้งแล้วไปอยู่คนที่บ้านคนนู้นตีคุณไปเลยกันตับหมู่บ้านทิ้งแล้วจอย ป้าลูกป้าเมียแม่ยายน้องเมียนู่นก็นั่นว่าเออโปตามันไปทำรถกับไว้จุมพรไปตู้ไปมอรถตุกป้ามาหมดจอยป้ามาซัก คิดว่าเด็กกลองป้าโต้เปิ้นป้าเมียมังป้าลูกมังก็เก็บจากป้ากันเยอะอยู่นั่นแหละป้ามาตักกว่าเปิ้นตักหน้าบ้านกี่แหละ แกเป็นน้อยโตกูไม่เกี่ยวคุณได้ยินเขาลือ เขาก้าวดูคนทำนายไปแล้ววันสามปีดวงอาทิตย์ดับไปจากโลกไม่เก็บจากตากันเดี๋ยวเครื่องจักรป้ากันมากูใจใจกับเลย ดวงอาทิตย์ดับไปกูจ้ากลัวกูเลยเดี๋ยวกราดบ้าบ้า จริงเกลียดกว่าป้า ไอ้โถนี่มันแปลกคนมันแปลกกว่าใจ มันแปลกเราจอบโบยิ่งมันไม่จอบไอ้โตแล้วกินได้เป้แต่เจ๊แต่ใหญ่ได้กินผิด กินแต่เป้ กูรำคาญไอ้โถไก่แก้วมันไม่ร่วมมือกับเราเลยยอดทองครับ กูจีบผู้หญิงมันห้าม มันเรื่องอะไรของมันไม่รู้เรื่องแต่ใหญ่ไรมัน กูจะไล่มันไปดีไหมยิงไอ้ปนกว่าป้าคนบ้าโต คนเมื่อไอ้โตนี่ยิงไอ้ปนต่ำใจมันเป็นตายโอ่งน้อยกว่าป้าดิเอาคุณมันกูแต่ใจมึงยิงเพื่อกูมันตาย ไอ้ต้องอย่าลืมนะว่าคุณมันกูนะพี่น้องกูอยู่ตัวพี่น้องมึงนี่เฮ้ จริงกูไม่ได้แต่อยู่ว่าใจไหม แต่โบจูยิกตอนเด็กใจกูไปอยู่ภูเก็ต อยู่กับใครไม่รู้ที่พอลุงกูนะ เจอเพื่อพอลุงจูเจอไว้ พออยากลุงไว้ลุงไว้แกเป็นหมอพอลุงกู อยู่ภูเก็ตเออตำรอยไปควานเจอดินคักลีมันแล้ว เคยบอกตุลาตัดบอกบอกเพื่อตุลาตัดว่าภูเก็ตตอนนี้ระวังเป็นดินไหว ไม่ใช่เป็นดินลุงกู คนเราก็ใจพิษเบอร์นี่ เป็นดินไว้เดี๋ยวเลย ไม่ใจดินพอลุงช่วยโตเออเป็นดินมันนี่ไว้มึงเข้าใจไหม
วันนี้อิมาลิ มาลิลูกสาวของยายผันหน้าตาสวยยอดทองนุ่งสั้นจูเลย
ไต้หัวเปิดร้อย
มันนัดว่าจะมาหาข้าแต่วันนี้ยังไม่เห็นโผล่มาเลยคุณใจร้อน
อย่าเก็บน้องอย่าเก็บอย่าเก็บอีกินก็ร้อยมันปากเก็บ เราไปคนเราไปคนไม่ต้องกลัวคนเรา
เดี๋ยวถ้ามันไม่มา
บุกกันไปตึงเล่นมันเลยก้าแม่มันจะกันเลยกว่าป้า
วันนี้กูจะรอมัน
กล่าวคนไม่ต้องเก็บ ว่าใจไม่ปากเก็บกล่าวคน
แน่นอนที่สุดครับ เพราะฉะนั้นกูจะไปรอ
กลับไปกล่าวคนไปนอนเปิดปัดลมแล้วกางเกงในไม่ปักใจ น่าแล้วปัดลมอย่างกะว่างกะแล้วนอนในบ้านใจ
ได้เว้ย
ครับร้อยกว่าป้า
เออ